สรุป แฮชแท็กช่อง3ทรีตนักแสดงหญิงให้เท่าเทียม หลังร่อนจดหมายปกป้องโป๊ปธนวรรธน์ กลายเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงบนโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ช่อง 3 ออกมาร่อนจดหมายประกาศปกป้องโป๊ปธนวรรธน์หลังจากแฟนคลับบางกลุ่มมีการขุดเรื่องราวต่างๆในอดีตของหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์รวมถึงคอมเมนต์ในเชิงหมิ่นประมาทจนเจ้าตัวเสื่อมเสียชื่อเสียง พร้อมเผยอีกว่าถ้าไม่หยุดการกระทำจะดำเนินคดีตามกฎหมาย งานนี้สร้างความไม่พอใจให้แฟนคลับของโป๊ปธนวรรธน์จนถึงขั้นตั้งกระทู้เรียกร้องให้ทางต้นสังกัดอย่างช่อง 3 ออกมาปกป้องนักแสดงคนดังกล่าว หรือออกมาทำอะไรสักอย่าง ซึ่งต่อมานะคะทางช่อง 3 ก็ได้ร่อนจดหมายแจ้งเตือนถึง 3 ภาษาด้วยกันค่ะ ถึงบุคคลที่โพสต์ข้อความถึงหนุ่มโป๊ปในเชิงลบ และไม่ใช่ข้อเท็จจริงทำให้อีกฝ่ายเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยเนื้อหาในจดหมายระบุว่าจากกรณีนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณโป๊ปธนวรรธน์ถูกบุคคลบางกลุ่มโพสต์ข้อความพาดพิงในเชิงลบ มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงหมิ่นประมาท และไม่ใช่ข้อเท็จจริง ซึ่งส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงขอให้ท่านที่มีการกระทำดังกล่าว หยุดการกระทำและลบข้อความที่ได้เคยโพสต์ไว้โดยทันที มิฉะนั้นฝ่ายกฎหมายของสถานีมีความจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำผิด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับท่านให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของนักแสดง แต่งานนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆสิคะท่านผู้ชม เพราะแฟนคลับของนักแสดงหญิงสังกัดทางช่อง 3 พากันติดแฮชแท็กช่อง 3 ทรีตนักแสดงหญิงให้เท่าเทียม ซึ่งเป็นการเรียกร้องให้ทางช่อง 3 ดูแลและปกป้องนักแสดงหญิงในสังกัดบ้าง หลังทางช่อง Take Action กรณีของโป๊ปธนวรรธน์ แต่ในทางกลับกันนักแสดงหญิงในสังกัดกลับไม่ได้รับการช่วยเหลือในลักษณะเดียวกัน โดยมีการยกตัวอย่างเช่น กรณีของแมทธิรณี ที่โดนด่าทอจนเสื่อมเสียชื่อเสียง กระทั่งตัวนักแสดงต้องลุกขึ้นมาจัดการทางกฎหมายด้วยตัวเอง เบลล่ารานีที่ถูกโพสต์แซะในทำนอง เสื่อมเสียเกี่ยวกับความรักครั้งปัจจุบัน ซีน่ายีน่าที่โดนแอนตี้แฟนโพสต์ด่าหยาบคายต่อเนื่องมายาวนาน ซึ่งทางแฟนคลับมีการเรียกร้องกับทางช่อง แต่กลับเงียบไม่มี take action ใดๆ หรือล่าสุดกรณีของหลิงหลิงคองที่ถูกใช้ภาพไปโปรโมทเว็บพนันผิดกฎหมาย การเพิกเฉยของทางต้นสังกัดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และจุดประกายแสงความไม่พอใจในกลุ่มแฟนๆของนักแสดงหญิง ว่าช่องควรมีมาตรการที่เท่าเทียมกันในการปกป้องศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเพศใดก็ตาม อาทิทำไมนักแสดงหญิงในช่องถึงไม่เคยได้รับการปกป้อง เมื่อความเป็นส่วนตัวของเธอถูกละเมิด และเธอต้องเผชิญกับการคุกคามทางเพศ แม้กระทั่งเมื่อข่าวปลอมแพร่หลายออกมาตลอดหลายเดือน แต่ช่องกลับทำนิ่งเฉย แต่เมื่อเป็นเรื่องของนักแสดงชายและมีข่าวที่มีข้อเท็จจริง พวกเขากลับออกมาปกป้อง ด้วยกฎหมาย สรุปแล้วค่ายแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมในการดูแลศิลปิน จนล่าสุดทางด้านช่อง 3 นะคะ ก็ได้ล่นจดหมายเตือนบุคคล บางกลุ่มที่คุกคาม การโพสต์ข้อความพาดพิงในเชิงลบของนักแสดงสาวหลิงหลิงคอง และออมกรณพัฒน์ถึง 3 ภาษาทั้งไทย อังกฤษ และจีน โดยระบุข้อความว่า แจ้งเพื่อทราบกรณีของ นักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณหลิงหลิงคอง และคุณออมกรณพัฒน์ถูกบุคคลบางกลุ่มคุกคามด้วยการโพสต์ข้อความพาดพิงในเชิงลบ สร้างชื่อเสียงความอันเป็นเท็จ มีการหมิ่นประมาททำให้ได้รับความเดือดร้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยสถานีได้มีการแต่งตั้งทนายความเพื่อดำเนินการเอาผิดทางกฎหมาย ต่อผู้ที่แสดงความคิดเห็นเชิงหมิ่นประมาทไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีความตั้งใจที่จะดำเนินการอย่างไม่เปิดเผย ตามที่ศิลปินต้องการเพื่อไม่ให้เกิดกระแสข่าว อย่างไรก็ตามภายหลังจากกระแสข่าวเชิงลบดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงหลายวันนี้ ทางสถานีจึงใคร่ขอชี้แจงให้ทราบว่าบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจต่อกรณีการหมิ่นประมาทดังกล่าว และขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้หมิ่นประมาทให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของนักแสดงนั่นเอง